อ่าเอ่อสวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องธนวัฒน์ฟาร์มนะครับ วันนี้เราก็พามาชม ควายงามครับ ควายงามของบ้านแม่น้อยครับ บ้านนาสีตำบลเขือน้ำ อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานีครับ มาชมควายงามก่อนครับ
เหยียบควายด้วยนะ
อันนี้ดูจากการเลี้ยงแล้วเลี้ยงแบบง่ายๆครับ แต่ ควายก็กินหญ้าดีมากเลย
เอาหญ้าให้น้อง
มีควายเผือกด้วยครับ มีสาวน้อยด้วย สาวน้อยเล่นกับควาย นู่นอีกตัวหนึ่งครับ บรรยากาศดีนะครับเนี่ย โล่งดี ครับ อ่า ครับ เรามาทำความรู้จักกับเจ้าของ คอกกันเลยนะครับ อืมครับ สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ แม่น้อยครับ สวัสดีครับ ครับ แนะนำตัวด้วยครับ
ชื่อน้อยค่ะ
ครับ
ชื่อแม่น้อยค่ะ อยากเล่น
อ่าครับ
เอาแต่เสียงได้ก็ได้
อืม พอด
ถ้าทำงานที่ได้กินดีกว่าเขาอะ
ี แม่น้อยก็จะอายๆซะหน่อย ไม่ค่อยได้ออกสื่อครับ เราก็ถ่ายควายไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ ดูการกินหญ้าของควาย
ถามได้แต่ไม่ต้องถ่ายหน้า
จาก อืม อันนี้แม่แม่แม่นี่ชื่ออะไรครับ
อ่าแม่นี้ชื่อว่าแม่ถุงเงินค่ะ
อ๋อ ถุงเงิน ถุงเงินมีมีลูกเปล่าครับ
นี่ลูกตัวนี้ค่ะ
ลูกตัวนี้เนาะ
ตัวนี้ชื่อว่าถุงเพชรลูกแม่ถุงเงิน
อ่า ลูกแม่ถุงเงินนะครับ ตัวนี้ท้องว่างหรือผสมแล้วครับ
อ๋อตอนนี้ผสมก้าวเจริญค่ะ
อ๋อ ลูกในท้องผสมก้าวเจริญ อืม
อันนี้แม่ถุงเงินค่ะ
แม่ถุงเงินนะครับ ผสมลูกก้าวเจริญไว้ อ่า ตัวแรกนี่เป็นลูกที่ไหนครับสายสายไหน
อันนี้ลูกบ้านค่ะลูกควายบ้านๆค่ะ
อ๋อลูกบ้านๆเนาะ ลูกบ้านๆอ๋อ ขอดูตัวนู้นนะครับ ตัวนู้นมีชื่อไหมครับ ตัวนั้นชื่อว่าอะไร
ตัวนี้ชื่อว่าถุงทองค่ะ
อ๋อ ถุงทอง อ๋อ ถุงทองครับ ถุงทองมีลูกไหมครับ
มีลูกออกมาเป็นตัวดอนเนี่ยค่ะ
อ๋อมีลูกควายดอนเนาะ
เป็นลูกของ
ควายเผือก เป็นตัวผู้ตัวแม่ครับ เป็นตัวเมียนะ
ตัวเมียค่ะ
อ๋อ ครับ ตัวตัวนี้เป็นลูกสายไหนครับเนี่ย ตัวควายดอนดึงออกเลย
อ่าเขาบอกว่าเป็นลูกของอะไรนะคะ อะไรนะ แก้วฟ้าหรือว่าอะไร
แก้วฟ้าเนาะ
เขาผสมมาค่ะ
อ๋อผสมมา เขาบอกเป็นลูกแก้วฟ้า ครับ ตอนนี้ทับยังครับนี่
ยังค่ะ
อ๋อยัง
ลูกเพิ่งได้สองเดือนค่ะอย่างนี้ค่ะ
อ๋อลูกเพิ่งได้สองเทือนโอ้ตัวใหญ่เหมือนกันนะครับ อ่าแล้วตัวนี้ครับ ตัวนี้ชื่ออะไร
ตัวนี้ชื่อคำคูณค่ะ ตัวนี้เป็นตัวแรก
อืม คำคูณเดี๋ยวนะ
ให้ให้ลูก
ภาพมัน เอ่อ
ไม่ค่อยได้ลูก
แสงมันจะย้อนไม่ค่อยชัด อ่ะลูกมีลูกยังครับตัวนี้
มีลูกตัวนี้ค่ะ
ตัวไหนเอ่ยอ๋อตัวนี้ตัวนี้อ่าสวยเลยตัวนี้ครับ
นี่นี่
ตัวน้อยอัตลักษณ์ครบเลยครับ
ตัวนี้ชื่อว่าลุงโลดครับ
อ๋อตัวนี้ตั้งชื่อแล้ว ชื่อว่าลุงโลดอ่ะตัวผู้ตัวเมียครับเนี่ย
ตัวผู้ค่ะ
อ๋อตัวผู้ควายดอนนะ ได้บักถึกน้อย โอ้เชื่องนะครับ
มีขวัญด้วย
มีสาวๆมาติดพันด้วย
มีขวัญตัวนี้
<laughs> ครับนี่ โอ้ตัวนี้สวยนะควายน้อยตัวนี้นะ
ตัวนี้ก็พ่อบ้านๆค่ะ
เพราะบ้านๆแต่สวยมากครับ อัตลักษณ์ครบเลย อืม
โชว์หน่อยลูกโชว์สื่อหน่อยยิ้ม
ดูดูครับหน้าตา อ่า
ลุงโลดยิ้มแม่
อันนี้ครับ
จ้า
ถุงเท้าขาวชัดเจนครับ เล็บสวย
เอาลุงโลดเป็นตัวผู้ลูกนี่กูดตูดตูด
อันนี้ได้ เดือนยังครับ ได้เดือนยัง
อันนี้ได้สามสี่วันค่ะ
โอ้สามสี่วันยังอ๋อแข็งแรงดีเนาะ อันนี้แม่แม่สาวเนาะครับ นี่แม่สาว
อันนี้แม่สาวค่ะ เขาเป็นนางงามประจำคอกค่ะตัวนี้ชื่อว่านางงาม
อ๋อครับ นางงาม ชื่อนางงามนะครับตัวนี้
ค่ะ
นางงาม โอ้นางงามครับ ตัวนี้สูงนะ สูง อืม อ่าแล้วมีสาวน้อยอีกตัวหนึ่งนู่นสาวน้อย อ่าแล้วมีตัวที่จะเปิดบ้างไหมครับ
มีค่ะ
อ๋อมีนะครับเอาเดี๋ยวตามไปดูกันครับว่าตัวไหน
เป็น
อ๋อไม่ได้อยู่นี่ใช่ไหม
ไม่ไม่
อ๋อครับครับ อ้าวครับ อันนี้อีกตัวหนึ่ง
มาจูงออกมา
ครับ
ออกมาเนี่ยลูก
อันนี้ตัวนี้เปิดครับ
ออกมาโชว์หน่อยลูก
แม่นาง
ออกมาโชว์หน่อยเร็ว
โอ้สวยเลย ครับแม่นางตัวนี้ครับ ตัวนี้เปิดครับ เปิดเท่าไหร่ครับตัวนี้
เปิดสี่สิบห้าค่ะ
อ๋อเปิดสี่สิบห้าโอ้สวยเลยหนาลึก ดูหางครับ หางสวย ดูเล็บหนะครับ ดูเล็บหน่อย โอ้เล็บสวยครับ ลองลองจูงเดินครับ มีขาถกขาถอนไหม เอาเดินนะครับเดินหน่อย โอ้บันท้ายใหญ่หนาตึ๊บเลยครับตัวนี้ ราคาพอฟังครับราคาพอฟัง
เนี่ย
สวยเลยราคานี้ครับ
อุ้ย
ทำไมปล่อยถูกจังครับ เปิดราคาถูกจัง
อ๋อ ราคาบ้านๆค่ะ
อ๋อเปิดราคาบ้านๆเลยเนาะเกษตรกรจับต้องได้นะครับ โอ้งามงาม สูงประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย
ร้อยสามสิบค่ะ
เอาร้อยสามสิบอืม สวยเลยครับ เอฟ ซี สนใจหรือเกษตรกรท่านใดสนใจติดต่อได้ที่ไหนครับเนี่ย
อ่า ศูนย์เก้าสองค่ะ
เอ่อ โทรศัพท์เนาะ
ค่ะ
ศูนย์เก้าสองครับ
สามสี่เก้า
สามสี่เก้า
หกหกศูนย์สี่ค่ะ
หกหกศูนย์สี่นะครับติดต่อ แม่น้อยเนาะ
น้อยค่ะ
อ๋อครับ สนใจ ควายแม่สาวเนาะท้องได้ยังครับแม่ท้องยังลืมถาม
อ๋อท้องได้สองเดือนสามเดือนค่ะค่ะ
อ๋อท้องได้สองเดือนเข้าสามเดือนแล้วเนาะ
ค่ะ
อืม เอาดูนมก่อน ให้ถ่ายไหมเนี่ยแต่ย้อนแสงเนาะ ย้อนแสงเอออ่ะดูนมก็น่าจะท้องแล้วจริงๆแต่ย้อนแสงไปนิดนึง ครับ คลิปนี้ก็ ฝากไว้แค่นี้นะครับเพื่อนเพื่อนเพื่อนๆและ เอฟ ซี ถ้าชอบหรือ เห็นว่ามีประโยชน์นะครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับกดกระดิ่ง กับช่อง YouTube นะครับของธนวัฒน์ฟาร์มครับ ถ้าครั้งต่อไปเรา ก็จะพยายามตามหา ควาย สวยๆงามๆมาลงคลิปต่อนะครับว่า คอกไหนเปิด คอกไหนมีงามหรือพร้อมจะแบ่งปันให้กับ เพื่อนเพื่อนพี่น้องเกษตรกร ที่สนใจอยากได้ควายไปเลี้ยงนะครับ ติดตามได้ครับจากช่องธนวัฒน์ฟาร์ม ครับคลิปนี้ก็แค่นี้ครับสวัสดีครับ